ไม่ต้องเถียง เงียบก่อนเนี่ยสบายไหมสบายไหมพ่อซื้อให้ใหม่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเพื่อหนูเลยเนี่ยเห็นไหม ทำไมล่ะมันไม่พอใจตรงไหนเนี่ยอยากได้อะไรพ่อก็ซื้อให้เห็นไหม ก็หนูเป็นแบบนี้เห็นไหมนี่จะต่อ ต่อไปมึงต้องเอาอะไรเลย อืม เฮ้ย ซื้อให้มันยังเถียงพ่ออยู่ นี่พ่อเก็บวงเก็บเงินซื้อให้ อ่ะนอนก่อนนอนก่อนโอ้พ่อขี้เกียจเถียงพ่อไม่อยากเถียงวันเนี้ย พ่อไม่อยากเถียง เนี่ยพ่อเข้าใจเลยนะเนี่ยเห็นไหม พ่อเข้าใจปู่กับย่าเลยเห็นไหม เวลาเลี้ยงพ่อมาเห็นไหม สมัยก่อนปู่กับย่า เลี้ยงพ่อนี่พ่อไม่ได้สุขสบายแบบนี้เด้ เสี่ยติณ